ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ออกโรงยื่นหนังสือถึงนายอำเภอส่งต่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและอธิบดีกรมการปกครองขอความเป็นธรรมให้กับปลัดอำเภอที่ถูกย้ายโดยไม่เป็นธรรมทั้งที่มาทำงานได้เพียงไม่ถึงเดือนคาดว่าเป็นเรื่องการเมือง ในวันนี้ เมื่อเวลา 9:30 น.ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีได้มีกลุ่มชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพัฒนานิคมจำนวน 9 ตำบลจำนวนทั้งสิ้น 305 คน โดยการนำของนางรัตนาบุญคิ้วประธานชมรมได้มารวมตัวกันเพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีขอความเป็นธรรมให้กับนักการปกครองของอำเภอ โดยการยื่นหนังสือต่อนายเดชวุฒิ นินแย้มนายอำเภอพัฒนานิคมเพื่อยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรียื่นต่ออธิบดีกรมการปกครอง โดยในเอกสารหนังสือนั้นที่นำมามอบให้กับประกอบไปด้วย ข้อความขอความเป็นธรรมในการโยกย้ายนายพีรวัฒน์ธรรมคุณปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรประชาชนอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีอย่างไม่เป็นธรรม โดยการเขียนข้อความด้วยลายมือของกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนในอำเภอพัฒนานิคมเพื่อส่งให้ถึงมืออธิบดีกรมการปกครองเป็นของความเป็นธรรม ซึ่งนายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีได้รับหนังสือดังกล่าวพร้อมกับให้รีบนำส่งให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อเสนอตามขั้นตอนโดยเร็วที่สุดไม่ให้มีการดึงเกมหรือตกหล่นแต่อย่างใด นางรัตนาบุญคิ้วประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่า ในการรวมตัวของกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพัฒนานิคมในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการประท้วงหรือร้องเรียนแต่อย่างใดแต่เรามาขอความเป็นธรรมให้กับนักปกครองท่านนี้ที่ถูกย้ายอย่างไม่เป็นธรรมทั้งที่มาทำงานยังไม่ถึงเดือนปลัดท่านนี้เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดีและเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เข้ากับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ดีเหตุเช่นนี้อาจจะมาจากเป็นการวิ่งเต้นของนักการเมืองที่เสียผลประโยชน์ในพื้นที่เป็นการตัดแขนตัดขาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไปในระดับสสโดยการขอความเป็นธรรมในครั้งนี้ถ้าระดับจังหวัดไม่ได้ผลก็จะเดินทางเข้าพบอธิบดีกรมการปกครองต่อไปครับ News24 สถานีประชาชนสามารถเมฆใจดีรายงาน